อาจารย์สำเภาคะ สิ่งที่เราจะอ่านต่อไปนี้ ถือเป็นข้อความที่เขียนด้วยความผูกพัน จากพวกเราทุกๆคน เขียนโดยท่านอาจารย์กสมชนะวงศ์ คนที่อาจารย์สำเภารักอย่างพี่ชาย คนที่อาจารย์สำเภาให้ความเคารพอย่างเจ้านาย คนที่เหน็ดเหนื่อยร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมาหลายสิบปี และเป็นคนที่บอกกับอาจารย์สำเภาด้วยความหวังในปาฏิหาริย์ก่อนที่จะจากพวกเราไปว่า มียาแพงๆตัวไหนที่จะช่วยให้มึงหายได้ไหม กูจะซื้อให้มึงเอง อาลัยรักจากพวกเราวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียสโมสรฟุตบอลขอนแก่น เอฟ ซี และมูลนิธิหมอกระแสชนะวงศ์ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บ้านแม่หมอเมืองพล อาจารย์สำเภาเป็นทั้งลูกศิษย์ เป็นทั้งเพื่อน และเป็นน้องชายที่ผมรักมาก ผู้คนในบัณฑิตเอเชียจะนึกถึงอาจารย์สำเภาเรื่องจิตอาสา และความเก่งเรื่องคอมพิวเตอร์ เป็นครูที่มีความรับผิดชอบสูง ใฝ่รู้ และมีโน้ตบุ๊กติดตัวอยู่ตลอดเวลา เกือบ ยี่สิบ ปีที่ร่วมงานกันมา ทองไม่เคยเป็นภาระของใคร มีนิสัยเกรงใจคนอื่น ชอบทำบุญ และพอใจในสิ่งที่มี อาจารย์สำเภาเป็นทั้งแฟนบอล และทำงานทุ่มเทให้กับสโมสรฟุตบอลขอนแก่น เอฟ ซี ในตำแหน่งหัวหน้าทีมมีเดีย จนทุกๆคนคุ้นเคยกับคำว่า พี่ทอง พี่ทองที่มีแต่รอยยิ้ม พี่ทองที่รักการถ่ายรูปทุกๆที่ทุกเวลา สำหรับขอนแก่น เอฟ ซี ทองคือตำนานการต่อสู้ ผู้ไม่เคยย่อท้อหรือเปลี่ยนใจ ผ่านร้อนผ่านหนาวมา สิบห้า ปี เคียงคู่กับแฟนบอลพันธุ์แท้อีกหลายพันคน เวลาเจอไดโนพลัดถิ่น ก็จะเฮฮา เพราะทำงานมีเดียก็คุ้นเคยคนมากหน้าหลายตาบนโลกออนไลน์ ตั๋วชมฟุตบอลสวยๆ นัดในบ้านของทีเร็กก็เป็นฝีมือของทองหลายร้อยนัดที่ผ่านมา สำหรับผมและครอบครัวชนะวงศ์ ทองคือน้องคนสุดท้องของผม ที่คุณหมอกระแสรักมาก ท่านให้ทุนทองไปเรียนที่ประเทศจีน จนมีชื่อจีนกลางว่าถงเหล่าซือ และทุนปริญญาโทมหาวิทยาลัยบาเกียวประเทศฟิลิปปินส์ เวลาท่านเรียกใช้งานก็จะชมเสมอว่าเด็กคนนี้ซื่อสัตย์ รู้กาลเทศะ สั่งอะไรแล้วจะพยายามทำเต็มที่อย่างถวายหัว คุณหมอเพ็ญแขก็จะมักเรียกติดตลกว่า เสี่ยสำเภาทอง เพราะชอบแจกขนมเด็กๆเวลาที่มาเมืองพล ท่านสั่งเสียให้ผมดูแลทองให้ดีๆเพราะเชื่อว่าทองเป็นคนรู้บุญคุณ วันที่สิบมกราคมคือวันเกิดของคุณหมอเพ็ญแข เรามีพิธีประสาทปริญญาบัตรทุกปี แต่ปีนี้กลายเป็นวันที่เราส่งอาจารย์สำเภา ไปเป็นลูกหลานคุณหมอเพ็ญแข บนภพภูมิที่สงบร่มเย็น ส่วนตัวผมกับทองสนิทแบบเป็นพี่น้องกันแท้ๆ พี่เจมส์ น้องเจก็ชอบอาจารย์สำเภาเพราะคุยสนุก ทันสมัยและทองเคารพบูชาคุณปู่กระแสคุณย่าเพ็ญแขอย่างสูงสุด ทองติดตามผมทำงานให้กับสมาคมฟุตบอลเดินทางทั่วประเทศด้วยความนับถือซึ่งกันและกัน ภรรยาของทองคือน้องตู่ ก็ส่งเสริมสามีให้ไปทุกที่กับผม เมื่อมีลูกชายก็ให้ผมตั้งชื่อว่าฟีฟ่า พูดง่ายๆก็คือ ทองทุ่มเทให้ทุกอย่าง ที่ผมทำ ทองเป็นคนรักครอบครัวมาก ถือขนมและอาหารกลับบ้านทุกเย็น เวลาคุยเรื่องลูกและภรรยา ก็จะเห็นสีหน้าแววตาที่อิ่มใจ ฟีฟ่าเป็นคนเรียนเก่ง เป็นเด็กสุภาพเรียบร้อยเหมือนแม่ตู่ ผมและเพื่อนๆจะดูแลฟีฟ่าอย่างเต็มความสามารถ ลูกไม้ย่อมหล่นไม่ไกลต้น เราจะได้มีทองอีกคนหนึ่งกลับมา ผมไม่นึกว่า เพียงเดือนเดียว ที่อาการป่วยดูเหมือนเป็นเรื่องเล็ก จะพรากทองไปจากพวกเราแบบเร็วด่วนอย่างไม่คาดฝัน ทุกคนที่ทำงาน จิตตก หดหู่ หม่นหมอง เหมือนของมีค่าหายไป แขกต่างประเทศล้วนตกใจ และร่วมแสดงความเสียใจ เพราะทองเป็นทีมต้อนรับของบัณฑิตเอเชียที่อบอุ่น สนุกสนานเป็นกันเองกับแขกทุกท่านที่มาเยี่ยมเรา คนกตัญญูกตเวทีแบบทองนั้นหายาก คืนวันที่แปด ทองยังส่งงานให้ผมตรวจ และเขียนไลน์ถามไถ่กันอยู่เลย ชาตินี้ หมดเวลาเร็วไป รอชาติหน้า เป็นพี่น้องกันอีกนะทอง พี่ขออโหสิกรรม หลับให้สบายนะน้องรัก ด้วยความเสียดาย และเสียใจมาก จากพี่แจ็ค ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กสมชนะวงศ์ อธิการบดีวิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย ประธานสโมสรฟุตบอลขอนแก่น เอฟ ซี You are my wonderful brother, also our legend อาจารย์สำเภา Rest in peace. See you somewhere when time comes. อาจารย์สำเภาพันเสนา ผู้วายชน ขอเรียนเชิญทุกท่านให้เกียรติยืนสงบนิ่งค่ะ
ละลายแท่งเพื่อเปล่งแสงอันอำไพ ชีวิตมาลายไปเหลือสิ่งใดไว้ทดแทนแสงเทียนแห่งความดีในชีวีอย่าดูแคลนจะยังอยู่คู่ดินแดนเป็นแบบแผนอนุชน กราบนมัสการพระคุณเจ้าพระครูสุทธิจิตมงคลเจ้าอาวาสวัดป่าวิเวกธรรมเจ้าคณะตำบลในเมืองธรรมยุทธ์รักษาการเจ้าคณะอำเภออุบลรัตน์ที่เคารพยิ่งกราบเรียนผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกสมชนะวงศ์อธิการบดีวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียประธานสโมสรฟุตบอลขอนแก่น เอฟ ซี วิทยากรฟีฟ่าประจำภาคพื้นเอเชียประธานในพิธีที่เคารพ สามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้ทำงานที่บริษัทวิงเฟสกรุ๊ปจำกัดมหาชน ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้ทำงานที่บริษัท แมเนเจอร์มัลติมีเดียจำกัดมหาชน ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่บริษัท เนชั่นมัลติมีเดียจำกัดมหาชน จากปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปัจจุบัน ได้ ทำงานที่วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียตำแหน่งอาจารย์ประจำคณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจและสาขาการจัดการนวัตกรรมทางธุรกิจตำแหน่งหัวหน้างานโสตทัศนูปกรณ์ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้รับการคัดเลือกได้รับทุนพัฒนาบุคลากรในโครงการแลกเปลี่ยนภาษาและวัฒนธรรมต่างประเทศที่ประเทศจีน ที่วิทยาลัยระดับปริญญาตรีได้บำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมมาโดยตลอดด้วยการเป็นจิตอาสามีความเสียสละด้วยการทำกิจกรรมหลากหลายอาทิกรรมการบริหารองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยการคัดเลือกจากนักศึกษาในกลุ่มมอดินแดง การออกค่ายวิชาการไมก้าที่จังหวัดเลยและจังหวัดหนองคายค่ายอาสาพัฒนาต่างๆครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันต์ทุกพระองค์ อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มาลา ดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้ มา ตั้งไว้เพื่อบูชา ไอ้มาตั้ง
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะ วะ เท นาติ
ดวงชีวิตรถ ดวงชีวิตอาจารย์สมภาวนี้ไปสวรรค์ ไออาจารย์สมภาวนี้ไปสวรรค์